ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ฟังค่ะทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมก็เป็นห่วงเกษตรกรไร่อ้อยเหมือนกันนะ
อืม
เร่งดูแลทั้งชาวไร่ผู้บริโภค แล้วก็ผู้ส่งออก ไม่ให้ได้รับผลกระทบนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนางรัดเกล้า
ค่ะ
นะคะอินทวงศ์ สุวรรณคีรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะได้ระบุถึงสถานการณ์ราคาอ้อย
ค่ะ
ที่ส่งผลกระทบต่อเกษตรชาวไร่อ้อยอยู่ในขณะนี้เนี่ยบอกว่ารัฐบาลนะคะมีความห่วงใยแล้วก็พร้อมสนับสนุนเงินชดเชยให้กับเกษตรกรโดยนางสาวพิมพ์ภัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยก็เร่งหามาตรการนะคะที่เหมาะสมสำหรับการส่งออก
อืม อืม
จากต้นทุนการเพาะปลูกที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่ทำให้เกิดความแห้งแล้งนะคะก็ส่งผลต่อปริมาณผลผลิตอ้อยของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเป็นอย่างมากค่ะ
อืม ค่ะ
กระทรวงอุตสาหกรรมได้สั่งการและกำชับให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่าสอน. นะคะก็เร่งหาแนวทางที่เป็นประโยชน์สำหรับชาวไร่อ้อยให้ได้รับผลตอบแทนที่เป็นธรรม แล้วก็ต้องไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคนะคะ
อืม
ซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมรับทราบการขึ้นทะเบียนน้ำตาลเป็นสินค้าควบคุม1ปีประกาศในราชกิจจานุเบกษาลงวันที่31ตุลาคม2566นั้นเนี่ยเป็นความจำเป็นนะคะที่รัฐบาลต้องเร่งควบคุมราคาน้ำตาลซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปทั้งสิ้นนะคะ
ค่ะ
ก็เพื่อป้องกันค่ะ ผลกระทบต่อประชาชนผู้บริโภค ทั้งนี้สิ่งที่ต้องทำคู่ขนานกันก็คือการบรรเทาทุกข์ให้แก่เกษตรกรชาวไร่อ้อยด้วยนะคะ
อืม
กระทรวงอุตสาหกรรมพร้อมยกระดับความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องชาวไร่อ้อยรวมถึงผลักดันการทำงานของคณะอนุกรรมการ พิจารณาการส่งออกไปนอกราชอาณาจักรซึ่งน้ำตาลทรายเนี่ยนะคะ ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
อืม
และกระทรวงการคลัง
ค่ะ
ให้สามารถหาทางออกจากสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพทันท่วงทีแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมน้ำตาลเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับเศรษฐกิจของประเทศต่อไปนะคะก็
อื ม ค่ะ
นะเร่งทำงานกันอย่างเต็มรูปแบบนะคะห่วงใยความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย
อื
นะคะอันนี้ก็
มนะคะ